สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปดูนะคะ สมาชิกในออฟฟิศของบริษัทโกศลทัวร์กันนะคะ ว่ามีใครกันบ้างแต่เดนสวัสดีค่ะ คนแรกนะคะ พี่อ้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะฝ่ายขายนะคะ
พี่อ้อมขายค่ะ
ย่อมขายอะไร
พี่อ้อมขายอะไรคะ
ขายทัวร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่พลอยนะคะ ก็เป็นฝ่ายประสานงานลูกค้าเก่านะคะ
โอที
อื ม
ตำแหน่งโอพี
<laughs> สวัสดีค่ะ
พี่ก็ทำหน้าที่ทุกอย่างนะสากกะเบือเรือรบนะครับ ตั้งแต่ขายทัวร์เก็บเงินแล้วก็นำเสนองานโฆษณาทุกเรื่องครับแม้กระทั่งงานแม่บ้านก็รับทุกตำแหน่งนะครับ
โอเค เอาแม่บ้านด้วยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ คุณเฟรนช์ฟราย
สวัสดีค่ะเฟรนค่ะนักศึกษาฝึกงานค่ะ
อืมอ่ะ มา
สวัสดีครับน้องลายนะครับผม
ไปค่ะ
นักศึกษาฝึกงานนะครับผมฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ ดูแลในเรื่องของ Facebook ทัวร์ทิปนะครับโกศลทัวร์ <laughs> ชวนเที่ยวนะครับชวนเที่ยวภาคใต้นะครับผมมีโปรแกรมเยอะนะครับ
โอเค
ผมสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะ
เอาใหม่ดีกว่า
มา